โอ้โห คือมึงไม่ต้องเล่นนะเอาง่ายๆคือมึงไม่ต้องเล่นเลย เฮ้ยนั่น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 โอ้โห ความ
Oh my God!
ไปหอดูดาวก็แล้วกันนะเราไปละ
โอเคเนาะตานี้โปรบุกแล้วละ
ตอนนี้
โอเค
น่าจะตัวใครตัวมันแล้วพี่
อ้าวยิงหัวรัวๆครับ ใครก็ได้นะครับเอาคนเมื่อกี้ไปเข้าแคนด้วยนะครับคือเขาโหดมากเลย
ยิงหัว
เขาเก็บไป2ตีแล้วตอนนี้
ไปแล้วจ้า
ไปละ อ่าฮะเราไปหอดูดาวก็แล้วกัน
อ้าวขึ้นชื่ออีกแล้ว
เอาแล้วจะมาด้วยไปเนี่ยแล้วจะมาด้วยทำไมเนี่ย
ผมขออยู่นี่แล้วกัน
เราจะไปหอดูเฮ้ยเบอร์สี่ไปไหนอะเบอร์สี่ไปนู่นเลย ไม่ไปเข้าวง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วยิงหัวรัวๆครับ
ตีที่สามไปแล้วจ้า
นั่นแน่
ตีที่สามไปแล้วจ้า
เราต้องใช้ จากกำลับ
ตอนนี้เหลือ 25 คนนะครับวงแรกอ้าวฆ่าอีกแล้วสุดยอด
อะไรตั้ง เอ้ยเจอคนฮัลโหลเราเจอคนค่ะ
คือนาย
ตรงไหนอะ
ทึม
ตรงไหนอะพี่ มันแล้วจ้า มันอยู่ไหนอะพี่ จังหวะนี้ครับกระโดดมาเรียบร้อยล่วงโอ้โห
หือ
คนจริงปะเนี่ย
พระเอก
หือ
จ้า
คนจริงปะเนี่ย คนหรือ
พระเอกมาแล้ว
จริง
โปร
จ้า ยิง
เรายิงมันจะตายอยู่แล้วไง
เม็ดเดียวล่วงอะพี่ไม่อยากจะคุยหรอกอะ
อะไรประมาณนี้ เออ
เฮ้ย
เม็ดเดียวร่วงอะ
ทีมเราก็ฆ่าได้วะ สุดยอดสุดยอด
สงสัยเขาก็แยกกันแหละเขาเห็นหมาตัวเดียวนี่เขาก็รู้ว่ามีโปรโมชั่นนะคะ
เฮ้ยทำไมโปรไม่ฆ่าเลยอะ หรือว่ายังหาคนไม่เจอ
มันหาเหยื่ออยู่พี่
ผู้โชคร้ายคนนั้นคงจะไม่ใช่กูแน่นอน
เราไปด้วย
โอ้โหมาแล้วครับรัวๆเลยครับอย่าถามหาครับอย่าถามหาบอกเลยอย่าถามหาจังหวะนี้มารัวๆเลยครับผม ตอนนี้เหลือ19 คนแล้วครับ
เราต้อง ผมว่าเราต้องอยู่ที่สูงไว้ก่อนนะพี่
เราต้องพยายามอยู่ขอบวงนะเพราะว่าโปรแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องวิ่งไปแถวกลางวง
โอ้ยมาแล้วขับรถมาแล้วขับรถ ฮัลโหลมีตัวขับรถอยู่ข้างล่าง
ไหน
ฆ่าแล้วครับ
เนี่ยข้างล่างต้นไม้
ไม่ได้ยิน
ฆ่าแล้ว
ของ
เสียงนะ
ครับ
ฟ้าค่ะ หนูเห็นนี่ไงเห็นปะเนี่ยขับ
อ๋อ ยิงยิงพี่ พี่เจ็บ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 
เอาละ
ดาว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 
เอาละวันนี้เราจะหนีโปรได้ จนถึงที่เท่าไหร่
ตายไหมฮัลโหล
เอ้ยรถบ้าอะไรวะอึดแทะ
ตายไหม
มันดาวพี่แต่มันไม่ตายโอ้ย
เฮ้ ย เลือดลดไวแบบนี้
อย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไป
เออมันชุบอ๋อมันตายฮะ
มันตายหา
อ้าวเหลือ17คนแล้วครับมา ไม่ขอเยอะขอที่2ก็ได้ปะ ขอที่2แล้วกัน
จะ
สำหรับตาเนี่ย
ความมาก
ที่หยองอยู่แล้วเนี่ย ตัวที่สอง
นี่
อ้าวฆ่าอีกแล้วครับ UFO เรียบร้อยครับผม
ไปอีกหนึ่งตัวครับโอ้ โหเหมือนทุกตัว
<laughs> อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยรัวๆครับผม
โอ้โห
ถามผู้ช่วยด้วยถามผู้ช่วยด้วยถามผู้ช่วยด้วย
จังหวะนี้ ใครก็ได้นะครับนะ
โอ้ไม่โฆษณาผู้ช่วยเลยแฮะ
ใครก็ได้นะเขาไอ
อุตส่าห์เชียงไหลเรียงมา
เอาคนเมื่อกี้นะครับไปเข้าแคนด้วยนะครับเพื่อเขาโหดมากเลยอ้าวเรียบร้อยเอาอีกแล้วครับผม
โอ้โหไป ตัว
เราหนีกันรัวๆครับตีเรายังไม่มีใครตายนะตอนนี้
ไปเข้าวงดีกว่า
ใจเย็นไว้อยู่นอกวงไปก่อนครับวงแรกก็ยังคงไม่เป็นไรเนาะตอนนี้ยาพี่มี10กล่องอะตอนเนี้ย
เอ้ามาถึงนี่พอดีเลย
ตีเราใครจะเป็นผู้โชคดีอ้าวเอ้ยเอากูไอ้สัตว์พ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เขาต้องรู้แน่ว่าเราอยู่นี่เพราะว่าเพื่อนเราตายมาแล้วอ่ะ
ผู้โชคดีผู้โชคดีใครจะเป็นผู้โชคดี
กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย
มันวาร์ปหรือมันหายตัวพี่หรือว่ามันวิ่งมา
ไม่เห็นตัวมันเลยครับตอนเนี้ย
อ๋อ
ใช่ไม่เห็นตัวมันเลย ตอนแรก
เห็นตัวมันยังพอมีทางสู้หน่อย
เฮ้ย
อันนี้ไม่เห็นตัวมันก็ เจริญพรชัดโย
เราต้องไปนั่งมุมแล้วเราก็วางระเบิดกับ
มาดีกว่าพี่ว่าเอ้ย
เอา
เอา
ง่าบนฟ้าแน่เลยพี่
เรียบร้อย
ไปแล้วไปแล้ว
ป้าแตนคงต่อไปเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ไม่อยากโหดไอ้สัตว์
แบนสิคะรออะไร
โหดจัดเลย โอ้โกงเลยครับเนี่ย นะ
ผมกะแล้วบนฟ้าแน่เลยถ้ามันยิงได้ขนาดเนี้ยโอ้โหที่ห้า
ใหญ่มาเลย
โหแล้วตีไหนวะเนี่ย ที่ห้าเหรอโอ้โหเอาที่ห้าก็ไม่เป็นไร ก็ดีกว่ายาที่เลยโอ้ไม่ยังโหดแหละดู
บอกกล้า ดู ไม่อยากจะโบะดู damage คนที่ได้คิวนี่
โอ้โหโอ้โหวิ่งผ่านอัดเป็นตายอะครับ ยังไง เริ่มแล้วนะเกม Free Fire เนี่ย เริ่มจะเจอบ่อยขึ้นทุกวันแล้ว เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเพื่อนมันนี่หว่าโอ้โห FF ด้วย โอ้ถ้าจะโหดขนาดนี้นะ ยังไงต่อยังไง แน่มียิงโอ้โห คือมึงไม่ต้องเล่นนะเอาง่ายๆคือมึงไม่ต้องเล่นเลย เฮ้ยแน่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 โอ้โหความโหด ความโหดมาวะอ้าวแดะแดะแดะโอ้ แม่งสุดจัดเอ้ยยิงรถไม่ได้เลยวะ เอาโดนรถชน มึงจะบอกนะว่ามึงจะตาย ยังไงครับยังไง คือโหดเกินอะ โอ้โหวิ่งพันยาก็มา เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เพื่อนมันได้ฆ่าครับ ยังไงต่อยังไงต่อ ยังจะหาอีกเหรอตัวเดียวเนี่ย โอ้โหเย็ดเข้ ซันจิก็มา <laughs> อย่างชอบ คือโหดจัดอะอย่างชอบ ยังไงครับมายังนิ่งเนาะยังนิ่ง เฮ้ยตัวเดียว หาไม่เจอจริงวะตัวเดียวเนี่ย หรือว่าอยู่นอกวงกันแน่ สรุปจะเจอไหมครับ ฮัลโหลโอ้โหดูเพื่อนมันนะเดี๋ยวดูเพื่อนมันได้ โอ้โห <laughs> แรงโอ้โหสุดยอด สุดจัดจริงๆอะแรงอะคนเนี้ย ดูไว้ดูไว้นะครับดูไว้ สุดจัดบอกเลย เฮ้ยอีกตัวเดียวนี่หาไม่เจอจริงๆนะอีกตัวเดียวเนี่ยเขาหลบดีมากเลยนะครับ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเรียบร้อยครับเจอโปรแล้ว เรียบร้อยหัว2 เมตรครับผมที่1ไปเบาๆเย็ดเค โอเค สวย สวยพี่สวย สุดจัดอะสุดจัดอะบอกเลย
นี่มีไอวาแล้ว
สุดจัดอะเมื่อกี้อะสุดจัดอะ
ไปเข้าห้องน้ำมาเหรอฮัลโหล
ไม่พี่ไปดูโปรมา
รู้ได้ไงตั้งนานอ่ะมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
มันหาอยู่ไอตัวนั้นแม่งแอบแอบแบบโคตรแอบอะ
อ๋อแอบในบ้าน
ใช่ไอ
เนี่ย
ตัวสุดท้ายนะโคตรแอบเลย
ฉลาดอยู่นะเออเราก็น่าจะแอบอยู่ถ้าเราไม่รู้ไงมันปีนหลังคามา
พี่เห็นเพื่อนดาวแล้วเอ้ยเราก็งงเฮ้ยเพื่อนดาวได้ไงวะที่ไหนได้เอ้ยโปร <laughs> กำลังจะบอกว่าโปรอะไรโดนก่อนเลยพี่อะ
ไปเลยปะไปเลยปะ
โอเคโอเค